ครับผมสวัสดีอีกครั้งนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาชมบรรยากาศ การออกหน่วยของนักเรียนนะผมวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะผม เดี๋ยวเรามาชม การออกหน่วย วันนี้บรรยากาศการออกหน่วยสบาย ริมท่าน้ำนะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะได้เจอกันเลยนะครับ ไปพวกเราไปดูกันครับผม แล้วก็จะคุยเรื่องอ่าสำหรับนักเรียนที่จะมาเรียนเดือนหน้านะครับผมเนาะเตรียมตัวกันไว้เลยนะครับ ที่มัดจำลงทะเบียนไว้นะครับผมสำหรับเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวครูจะน่าจะได้เริ่มวันที่สามนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเตรียมเอกสารบัตรถ่ายสำเนาบัตรประชาชนนะครับผมแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็ อ่าสมุดปากกาเข้ามา เรียนวันแรกกันที่ร้านได้เลยนะครับผมครับเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ